สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะมาบางก็อยู่ที่ลากราซอีกแล้วนะคะ แน่นอนว่าถ้าอยู่ที่ลากราซต้องมาทำสวยค่ะ วันนี้ก็มาทำเลเซอร์ขนครั้งที่ 3 แล้วนะคะ ทุกคนหลังจากที่ทำไป 2 ครั้งรู้สึกว่าขนบางมากๆ แทบจะไม่ขึ้นเลยนะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่าที่นี่คือแค่ 2 ครั้งก็รู้สึกได้เลยว่าขนมันขึ้นช้าขึ้นแล้วก็บางลงค่ะ ที่มาปังเลือกมาทำโปรแกรมเลเซอร์กำจัดขนที่ลากราซนะคะ ก็เพราะว่าพี่ๆแล้วก็คุณหมอคือมืออาชีพมากๆเลยนะคะ ที่นี่เขาใช้เครื่องเลเซอร์ Restel Yax นะคะ เครื่องนี้นะคะจะช่วยให้ขนหลุดออกมาทั้งหมดเลย และขนที่เกิดใหม่ก็จะขึ้นช้าลง และน้อยลงไปเรื่อยๆค่ะ เจ้าเครื่องนี้นะคะทำไปแล้วไม่มีผลข้างเคียงเลย ไม่ว่าจะรอยไหม้รอยแดงหรือการอักเสบเนี่ยไม่มีให้เห็นเลยค่ะทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้มาบางก็เลเซอร์ขนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกโล่งสบายมากทั้งขนแขนขนขาแล้วก็น้องสาวนะคะทุกคนรู้สึก happy มากๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากทำแบบน้องมะนะคะ ก็มาเจอกันได้ที่ลากราซนะคะ มี 9 สาขาด้วยกันสำหรับใครที่อยู่ใกล้ที่ไหนก็สามารถไปลากราซแถวบ้านคุณได้นะคะ ใครที่อยากจองคิวต้องจองคิวล่วงหน้าได้นะคะ ทุกคนตรงนี้ได้เลยค่ะ
Gon' get bone.